ตรวจผลหวยลาวประจำงวดวันที่สิบห้าตุลาคมก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับ
สนใจติดต่อโฆษณาและพูดคุยกันได้นะครับพี่น้องครับทาง ไอ ดี ไลน์ และก็ Facebook ของรวมสาระ Channel นะครับพี่น้องครับอย่าลืมแอดกันไปทักทายกันนะครับผม
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดผลหวยลาวทุกงวดครับผลหวยลาวประจำงวดวันที่สิบห้าตุลาคมเลขห้าตัวตรงออก สี่สองสองหกแปด สี่สองสองหกแปด เลขสี่ตัวออก สองสองหกแปด สองสองหกแปด เลขสามตัวออก สองหกแปด สองหกแปด เลขสองตัวบนออก หกแปด หกแปด เลขสองตัวล่างออก สองสอง สองสอง ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับผลหวยลาวประจำงวดวันที่สิบห้าตุลาคม เลขสองตัวบนออก หกแปด หกแปด เลขสองตัวล่างออก สองสอง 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 ครับพี่น้องครับ